สวัสดีครับกับผม KSGAMER นะฮะนี่เรากลับมาอยู่ในการ patch อัปเดต raycity ประจำเดือนเอ่อเดือนนี้มันพฤษภเอ่อพฤษภาอะไรวะ เดือนนี้เดือนอะไร เดือนนี้เดือนห้าต้องเขียนว่าเดือนห้าเดือนอะไร พฤษภาคมนะฮะ วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันยี่สิบสอง โอเครูปภาพหน้าปกที่เห็นนะตอนนี้ สามารถปลดล็อกเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบได้ unlock แล้วก็เลเวลห้าสิบ unlock เลเวลรถสองร้อย และอันนี้น่าจะเป็นรถใหม่สี่คันก็จะมี Exotic หนึ่งคัน ซีดานหนึ่งคันสปอร์ตหนึ่งคันแล้วก็ Legendary หนึ่งคัน ซึ่ง Legendary มาเป็น Nano เอฟ วัน นะ ก็โคตรเท่เลย อ่ะเริ่มกันเลย ประกาศแจ้งรายละเอียดอัปเดต patch ดังนี้นะฮะ หนึ่งรถยนต์ใหม่ เพิ่มรถยนต์ Swordman Exotic คล้ายๆกับเอ่อ วี ล็อก ไนน์ เอ่อสกุล Porsche นั่นเองนะฮะ เพกาซัส ต้องไปสุ่มแคปซูลแคปต้อง <laughs> ไปสุ่มแคปซูลนะจะได้เขามานะในราคาห้าสิบบาทซึ่งแพงเหมือนกันแล้วก็ M สองจุดห้า M ชุดแต่งก็ต้องซื้อเอานะราคาก็ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวแต่รวมทั้งเซ็ตก็ ก็มีราคาอยู่เกือบพัน แล้วก็ชุดแต่งโบนัสใช้เรนซื้อโอเคไม่มีอะไรมากมายนะเนี่ย แล้วก็มีประตูสองแบบ แล้วก็เพิ่มรถยนต์ตระกูลซีดาน คันนี้เลยไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ราคาก็ ราคาปกติของรถซีดานทั่วไปนะฮะเอามาเก็บเลเวล skill ได้ ส่วนอันนี้ก็ขายเหมือนเดิมไม่มีให้ drop โอเคแล้วก็เพิ่มรถยนต์คันต่อไปก็ Brick Block รถดอมินิกโทเรโต อันนี้สามารถซื้อได้ในราคาสามสิบล้านเลน ก็แพงกันนะ ตอนนี้ M ราคาเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะราคาน่าจะขึ้นเพราะว่าตีบวกมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วย ชุดแต่งก็ใช้ cash ซื้อเหมือนเดิมนะฮะมีชุดเดียว แล้วก็อีกคันหนึ่ง มิราโน แอล เอ็ม หรอ เดี๋ยวนะตระกูลซีดาน ย้อมแมวปะเนี่ยนี่แต่ดูข้างหลังมันแปลกๆนะ ราคาสามล้านหกไม่ค่อยแพงนะเนี่ยราคาดีแต่เวลสี่สิบห้าสามารถซื้อได้นะฮะชุดแต่งใช้ cash ซื้อเหมือนเดิม แล้วก็สองนะครับเพิ่มชุดแต่งใหม่ลงขายในร้านค้า ชุดแต่ง วี ล็อก ไนน์ โอ้ my god ก็น่ารักดีนะแต่ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ option น่าจะไม่ดีเท่าเซ็ตคนแหละราคาก็ประมาณนี้ราคาเงิน cash อะไรไม่สามารถใช้เรนซื้อได้ แล้วก็ชุดแต่งอีกชุดหนึ่งนะฮะ เอ่อมันเป็นล้อเล็กหมดเลยเหรออันบนอันบนล้อใหญ่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มองไม่ออกว่ะ ทำไมพอมองมองโดยรวมเหมือนมันเป็นล้อเล็กเลยวะ อันนี้ก็ดูน่ารักดีแต่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ใช้ cash ซื้อเหมือนกัน แล้วก็มีชุดแต่ง วี ล็อก ไนน์ อื่นๆอย่างเช่นวิงวี วิงกาเบียน หลังคากาเบียนไอ้เหี้ยมันมันเอาของกาเบียนมายำปะเนี่ยเหมือนเบ๊เลย ราคาก็ประมาณนี้ร้อยหนึ่งห้าสิบบาท แล้วก็ชุดแต่งครู สามารถซื้อได้ด้วยเหรียญนะอันนี้ ราคา ห้าหมื่น ต่อชิ้นเท่านั้น ครบเซ็ตก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ออปชั่นก็ก็พอถูถ่ายได้ในราคาที่ถูกมากจับต้องได้ แล้วก็ชุดแต่ง สามร้อยหกสิบ มิราโน อืม อันนี้สปอยเลอร์หน้าจับดีวะ อยากเห็นข้างหลังจัง ราคาชิ้นละร้อยหนึ่ง แล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็น One Eye Mirano อันนี้เฉยๆนะ แต่ wing ก็เหมือนจะจ้าบ แต่ก็ไม่ค่อยเท่อะไรหรอก พอใส่จริงๆแล้วแม่งบังลูกตาไป แล้วก็มีชุดแต่งมิราโนอื่นๆ โอ้ wing กาลิกาลิโอเหรอ เชี่ยเท่มากเหมือนกาเบียนแต่เป็นคาร์บอน แล้วก็มี ไอ้เหี้ยทำไมมันใส่ชุดแต่งมาแบบจ้าบจังวะ wing แม่งเท่มากเลยนะ ราคาชิ้นละร้อยหมดเลยสำหรับหน้านี้ แล้วก็เพิ่ม wing สเปโร่นิดนิดหน่อยหน่อยๆ เปิดประทุนเพิ่มมาสาม wing อันละร้อยเหมือนกัน แล้วก็เพิ่ม Neo B Neo B นี่เป็นรถคันเล็กๆ น่ารักน่ารักแน่เลย ชิ้นละร้อยเหมือนกัน นี่เพิ่มชุดแต่งรถมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็ชุดแต่ง Max เซ S ราคาชิ้นละร้อยเหมือนกัน มองไม่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ถามส่วนตัว แล้วก็เพิ่ม wing ที่ก๊อปก๊อปกันมา ไอ้เชี่ยแม่งใช้ pattern เดิมหมดเลยไอสัตว์ ราคาชิ้นละร้อยเหมือนกัน แล้วก็สามนะ อันนี้ไฮไลท์นะ เพิ่มเลเวลสูงสุดถึง ห้าสิบ คนขับ ไม่เข้าใจว่าเขาจะใส่มาสองรูปทำไม แล้วก็เพิ่มรถเลเวลสองร้อย สามารถติดตามกิจกรรมได้ที่ลิงก์นี้ อ๋อ มันมีกิจกรรมการอัพเลเวลคนด้วยนะ สามารถได้ล้อที่ อี สามสิบเจ็ด โอเค มาถึงไฮไลท์ของเรานะฮะ เพิ่ม quest รถ Legendary เอฟ วัน นี่ Legendary คันใหม่ พิเศษ พิเศษที่สุดเลยนะสำหรับรถคันนี้ที่ผมรู้สึกว่าแม่งพิเศษกว่าคันอื่นนะฮะ ก็คือตัวละครเปลี่ยนไปนะฮะ ใส่หมวกกันน็อกแล้วนะฮะ จากแต่ก่อนเขาใส่เสื้อกล้ามกากๆนะฮะ เขาได้เปลี่ยนไปเป็นการใส่รถใส่ชุด เอฟ วัน นะฮะ นี่คือสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งของรถคันนี้ สี่จุดหนึ่ง นะฮะ เพิ่ม quest เอฟ วัน สามารถกดใช้ได้บิงโกนั่นแหละเหมือนเดิม พอบิงโกเสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาแบบหล่อ ซึ่งแบบหล่อจะได้จากการที่ เดี๋ยวนะ อ่านแบบ รวบรวมแบบหล่อ เอฟ วัน ทั้งหมด แปด ชิ้นจำนวน ห้า ชิ้น สาม ชิ้น แล้วซึ่งไอเทมดังกล่าวจะได้รับใช้แต้ม อาร์ พี ในการซื้อ โอ้ my god กี่ล้านแต้มเนี่ยกว่าแม่งจะครบเนี่ย แล้วก็หลังจากเป็นเจ้าของ เอฟ วัน เรียบร้อยแล้ว สามารถรับ quest ได้ที่ เอ็น พี ซี ที่เมืองเมืองมังกร quest นั้นก็คือเก็บเวล เอฟ วัน ให้ได้ สองร้อย ขึ้นไป เราจะได้แต้ม point บวก ห้า แต้ม เอส พี เอาไปอัพ skill นะฮะ แล้วก็ สี่จุดสี่ นะฮะ เพิ่มจุด drop เอ่อ ไข่ ไข่นกไฟอันใหม่ สี่ จุด Sister Sister ก็มีไข่แล้วนะฮะ Sister มันจะได้ของเยอะเกินไปแล้วนะฮะ แล้วก็ สี่จุดห้า เอฟ วัน อันนี้เป็นชุดแต่งก็ต้องใช้ อาร์ พี แลกอีก ห้าหมื่นห้าพัน เรายังไม่รู้ว่าแบบหล่อได้ใช้ใช้แต้มเท่าไหร่แลก แต่ชุดแต่งใช้ ห้าหมื่นห้าพัน นี่คือชุดแต่ง เดี๋ยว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 ขอขอดูอีกรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อันอะเดี๋ยวนะ ต่างกันตรงไหนวะ ที่จับสังเกตได้ก็มีตรงนี้ต่าง ตรงนี้ ไอ้ที่อย่างกับเลโก้ไอ้สัตว์ มึงดูอย่างกับเอ่อชั้นวางของ อ่ะสปอยเลอร์หน้าเท่โอเค รับได้ แต่วิ่งวิ่งอะไรของมึง วิ่งโคตรกากอย่างกับราวตากผ้า ส่วน option ก็ อาร์ พี เอ็ม บวก สามสิบ Torque บวก หกสิบห้า Boost Overdrive ยี่สิบหก Max เอส พี บวก ยี่สิบสอง Boost Power บวก ห้าสิบ Boost Duration อ๋อ อันนี้คือความนานของ Boost บวกครึ่งวิ แล้วก็ ห้า นะฮะ เพิ่มภารกิจใหม่ เลเวล สี่สิบเจ็ด การเปลี่ยนแปลงของอันฮุย ชนลบพันห้าเฉียวได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เก็บเหรียญ เมาลด สองร้อยสามสิบแปด อู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เวล สี่สิบเจ็ด เรียนภาษาอังกฤษกับแซงฮุน แสงฮุน แล้วก็เวล ห้าสิบ โอ้เยอะมาก แล้วก็เวล ห้าสิบ ดาวยูเรนัสที่กูกล่าวที่ถูกกล่าวขานไว้เพิ่มหลายตัวนะ แล้วก็ หก เพิ่มจุด drop item ใหม่ ปล่อย drop item Legend Super Hornet Capsule A Super Hornet เอ่อ น่าจะเป็นของ Vlog R นะ น่าจะใช่ สามารถรับ quest ได้ที่ผู้เงียบงำเอ้ย ผู้เงียบงำไม่เงียบงำไปแล้ว หกจุดสอง ปล่อย drop item Delta Normal วะเอ้ย drop ใน King Door Delivery วะแล้ว drop มาเป็นเครื่องเลย ไม่ธรรมดานะฮะ คนน่าจะวิ่งกันเยอะนะฮะ ในตอนนี้เก็บเวลไปด้วยในตัว แล้วก็ปล่อย drop item Equipment Capsule Level หนึ่งร้อยหกสิบ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นแคปซูลที่เปิดแล้วได้เงินนะ เหมือนสมัยก่อนที่มันมีกัน สามารถรับได้จากรถไฟเลเวล สี่สิบห้า ราวทรีนะฮะ แล้วก็ปล่อย drop item เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไอยอันนี้ อันนี้แบรี่ยอดนักวิ่งกับดายูเลนะแบรี่ยอดนักวิ่งให้เป็นไอสาวตัวนี้เป็นตัวที่ยากนะ ไม่น่าใช่ เอ็น พี ซี ปกติ โอเคต่อ แล้วก็ปล่อย drop item Legend Boston Capsule A และ B ว้าอันนี้ดูดีนะเนี่ยวิ่งแม่ง <laughs> วิ่งเหมือนไม้บรรทัดเลย แต่เท่ดิเท่ดิ option ก็ประมาณนี้ ที่เกตอ่านละ สามารถรับได้จากภารกิจการเปลี่ยนแปลงของอันฮุย แล้วก็ดายูเรนัสดายูเรนัสนี่ของดีนะ แล้วก็ปล่อย drop item Legend Chimera Capsule A และ B ว่ะ โอ้ โอ้ my god อันนี้เท่ โอ้ my god ดีที่กูมีคันนี้เท่มาก มีโบนัสเซตดังนี้ เอส ซี บวกสิบแปด Boost Power สี่สิบสอง Boost Overdrive ยี่สิบสี่ Torque หกสิบ Max สามสิบ สามารถรับได้ที่ดายูเรนัสอีกแกดายูเรนัสนี่ drop เยอะเหมือนกันนะเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของอันฮุย หกจุดเจ็ด อันนี้คืออะไรอะ Power Booster ดีกว่าอ๋อ รู้แหละ น่าจะ drop ใบบิงอะไรพวกนี้ปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆ ไม่น่าใช่ Top Speed N อ๋อ รู้แล้ว drop ใบบิง ใบบิง ใบบิงไอท่อ ท่อ Top Speed ไอท่อเวล เวลหรือเวลหลังๆอะที่มันเป็นสี่ท่อ โอเค เจ็ด ปรับปรุงไอเทมระบบภายในเกมนะฮะ แก้ไขไอเทมที่แสดงผลผิดพลาดหลังจากอัปเดต patch ภาพสวย แก้ไขรถ แอล อี Mode และก็เครื่อง beta ทั้งหมด วางขาย Electronic Gear แบบ เจ็ด วัน ปรับอัตราการฟื้นฟู เอส พี ใน แอล อี Mode เพิ่ม Effect Boost แบบใหม่ อ่า Boost แบบใหม่ก็คือ ก็คืออาจจะมีเลเวลหรือเปล่า แต่ทำไมถึงไม่มีอักษรอะไรขึ้นเลย Effect Boost จะมีผลต่อเมื่อความเร็วรถมากกว่า สามร้อยยี่สิบ ขึ้นไป เข้าใจละ คือเพิ่มตรงตรงตูดเนี่ย น่าจะแบบ สามร้อยยี่สิบ สีหนึ่ง สามร้อยสามสิบ สีหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะ ให้เดา แล้วก็นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ปรับอัตราการตีบวกรถ บวก เก้า ถึงบวก สิบ ของเก่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปรับเป็น ยี่สิบเจ็ด เพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ บวก สิบ ถึงบวก สิบเอ็ด ของเก่า สิบแปด เพิ่มเป็นยี่ เพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนน้อยชิบหาย ไอสัตว์ ถามจริงเหอะว่าแต่ก่อนมันแค่นี้เหรอเนี่ย แต่ก่อนแค่นี้เหรอเนี่ย ไอเหี้ย ปรับมาก็น้อยอยู่ดี ไอเวน ดีถ้ากูไม่ตี เปลืองตังค์ชิบหาย วางขายไอเทมใหม่มีดังนี้ ที่รีเครื่อง สองจุดแปด สองพันสองร้อย แคส อันนี้ไม่ได้รี สองจุดแปด นะ มันสามารถรีได้ตั้งแต่ สองจุดหก ไปถึง สองจุดเก้า เลยมั้ง ก็ถือว่าโอเคสำหรับนี้เนี่ยเนี่ยเขียนอยู่ แล้วก็ booster อันนี้ก็สามารถรีท่อได้ อืม มันเป็น มันมีท่อเดียวมั้งเนี่ยเนี่ย โอเค ราคาก็ไม่ได้แย่นะ อันบน ยี่สิบสอง บาทเอง นี่ก็ ยี่สิบสอง เหมือนกัน การได้รับค่า L ของ Rose Card Legend ผู้เล่นที่เคยได้รับ L จาก Rose Card Legend แล้วเมื่อเวลาสิบกก่อน จะสามารถได้รับอีกเมื่อเวลสองร้อย เอาได้สองครั้งเลยนะ ผู้เล่นที่ยังไม่เคยได้รับค่า L จาก Rose Card Legend มาก่อนจะสามารถรับได้ครั้งเดียวเมื่อ อ๋อ คือ แล้วรับได้อีกเอาไปทำอะไรอะในเมื่อ Legend มันอัพครั้งเดียวหรือเปล่า หรือว่ามันหายไปวะ ผู้เล่นสามารถนำไอเทม พี ซี Super Booster ของระบบกิจกรรมใหม่ ในเดือนก่อนมาแลกได้ที่เอาอีก โอเค ไม่มีอะไรเลย วางขายไอเทมติดหลังคาใหม่ในร้านค้า Black Lamp ไม่ใช่ Black ด้วยมันอ่านว่า Blank Blank หลังจากสวมใส่ไอเทมอันนี้แล้วจะมีผลทำให้ไม่โชว์ไอเทมติดหลังคา อ่ะ มันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย ก็ประมาณว่าถ้าเราใส่เซตพวกแบบ อ๋อ เข้าใจเข้าใจอารมณ์ละ บางคนชอบใส่เซตนกหรือเซตอะไรเงี้ยแล้วจะมีหัวอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ใส่ลายนี้เข้าไป ติดหลังคาก็จะหายไปเป็นรถเรียบๆธรรมดา เฮ้ย อันนี้บางคนชอบนะ นำไอเทม raycity Token ออกจากร้านค้าในโหมดเบตเตอร์เลต raycity Token คืออะไรวะ เพิ่มอัตราการ drop ไอเทมทั่วไปในทุกโหมดมากขึ้นไม่รวมอัญมณีในเกม ปรับให้ไม่สามารถเปิดตัวเกมได้มากกว่าหนึ่งจอ ปรับสมดุลชุดแต่งรถเซต เอส แอล อาร์ ทุกเซตจากเดิม เอส ซี บวกสี่ ปรับใหม่เป็นสิบ นี่คือปรับสมดุลเนี่ย เพิ่ม quest ใหม่เลเวล สี่สิบหก อันนี้คือถ้าอัพเป็น สี่สิบหก จะได้เงิน สอง ล้าน แล้วก็ได้ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ล้านทุกเวลเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมานิดนึง แต่ส่วนเวลห้าสิบได้แปดล้านห้าแล้วก็ได้กล่องนกสี่กล่อง แล้วก็ได้ใบต่างๆนานาซึ่งไร้ประโยชน์ เพื่อป้องกันผู้เล่นกดรับไอเทม เพื่อป้องกันผู้เล่นกดลืมรับ อ๋อ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ skill zero อะไรวะเนี่ย Brown Dairy Step ทู Sister ได้ระดับ Exclusive ขึ้นไป X X อะไรนะ X เอ้ยอ่านไม่ออกไอ้สัตว์ ขึ้นไปสิบครั้ง ซุงฮาวา น่าจะเป็นระดับสุดท้าย ก็ยากเหมือนกันนะ ได้อะไรก่อน ต้องผ่าน step หนึ่งก่อน อันนี้คือ step สอง step หนึ่ง step หนึ่งคือเฮียอะไรจำไม่ได้ละ โอเค ไปต่อ อันนี้ก็ step สองอ่ะค่อยมารับทีหลังได้ แล้วก็ของขวัญครั้งแรกพบ เวลยี่สิบสามารถรับได้ เราจะได้เซต เซตสามเหรอ เดี๋ยวได้เอาใหม่เอาใหม่ ได้เซตสามจำนวนเจ็ดวัน น่าจะเจ็ดวัน แล้วก็ได้ได้อีเวนต์อันนี้ booster มาอันหนึ่ง อันนี้น่าจะเอาไปบิงโกเล่นได้ แล้วก็ได้หลังคา อันนี้น่าจะบวก max ร้อยหนึ่งเว้ยแต่เราจะได้รีวิวเซตสามแล้วเนี่ย เซตสองกูยังไม่เคยรีวิวเลย quest ต้อนรับผู้เล่นใหม่รับไอเทมฟรีเจ็ดวัน ได้เซตสามเหมือนกัน ว้าดึงดูดคนมาเล่นได้ดีใช้ได้เลยนะ เพิ่ม unique quest ที่สามารถรับได้ใน patch ดังนี้นะฮะ การฝึกฝน เอ็น พี ซี ครั้งแรก เรียนรู้พิธีชงชา ลองรสไอศครีมฝึกปฐมพยาบาล เพิ่มไอเทมบิงโกใหม่ บิงโก top tier The Tesla เหรอ ว้าใช้ไข่มุกดำสามอันสามกล่อง แล้วก็ใช้เศษตีบวกเฮียอย่างนี้คนก็ตีบวกกันตายเลยเดี๋ยวสัตว์ ไอเทมที่จะได้รับจากบิงโกครั้งนี้นะฮะ โอ้ my god แล้วมึงดูของ เครื่อง สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ boost ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god กล่องนกยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยมึง มึงจะทำให้นกเฟ้อเกินไปหรือเปล่า ไอ้เหี้ยกูจะได้ใส่เซ็ตนกในราคาห้าบาทแล้วนะ วางขายบิงโกเครื่อง สองจุดหก สอง ในร้านค้า วางขายชุดบิงโกชุดควบคุม แก้ไขบั๊กบางส่วนดังนี้ แก้ไขบั๊กสเกิร์ตข้าง รถให้สามารถซื้อได้ตามที่ควรจะเป็นนะฮะ แก้ไขการแสดงผลตีลังคาฟรีป้ายล้อบางส่วน โอเค ก็ไม่ค่อยมีอะไรอันนี้ แล้วก็เพิ่มสนามแข่งใหม่ เพิ่มร้านค้ารายเดือนแบบใหม่ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิม โอเค หมดละสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะฮะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมก็จะมีการบิงโกส้นตีนนี่ ซึ่งโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะ แล้วก็ผู้เล่นใหม่ได้อันนี้ก็ก็น่าจะมีผู้เล่นใหม่เยอะขึ้นนะ แล้วก็น่าจะเจ๋งเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์หลายๆอย่างมาให้ทำทำให้ดูนะฮะ แล้วก็จะไปรีวิวเซตสามให้ดูแน่นอน ส่วนเก็บเวลนี่ก็คือชาติหนึ่งนะฮะ ส่วนอาจจะมี stream การ เก็บเวลสองร้อยอันนี้มีแน่นอนนะฮะ ไม่รู้จะเก็บยากสักแค่ไหน แต่ก็เราจะพยายามนะ แล้วก็มีรถ เอ่อ ไอ้นี่อะไรวะ หายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว เดี๋ยวเลื่อนก่อน น่าจะไกล นี่ ไฮไลท์ ซึ่งกูไม่บิงแน่นอนแพง ไม่ไหวสำหรับเงินตอนนี้นะฮะ โอเค อัปเดต patch ครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ยาวหน่อยก็ถ้าใครฟังแล้วก็ฟังจนจบก็ขอบคุณมากนะฮะ ส่วนคนที่ยังไม่เคยกด sub ในการดูช่องผมก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะฮะ ผมขอร้องละ คนดูเยอะมากนะฮะ ไม่กด sub ให้ผมเลยนะฮะ รู้สึกไม่มีกำลังใจนะฮะ โอเค ประมาณนี้ฮะทุกคน ยังไงก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ ไปละบายครับ